ขอน้อมและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบคารวะพ่อครูและความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบให้การบันเตและหมู่ธรรมะทุกรูป อาจารย์ธรรมทั้งดีญาติโยมทั้งหลาย วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 โครงการเข้าวัดฟังธรรมทุกวันเสาร์ วันนี้ก็ประจวบเหมาะกับมีการเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมด้วยนะ แพทย์วิถีธรรมค่ายเล็ก ค่ายย่อยนะ ไม่ใช่ค่ายใหญ่นะ ค่ายใหญ่ ก็มี หัวหน้าคณะมาเอง หัวหน้าทีมมาเอง หัวเขียว รู้จักนะ ใจเพชรกล้าจน งานใหญ่นะต้องมาเองนะ เดี๋ยวต้องรอฟังข่าวอีกที มายังไม่ชัดเจน ว่าเดือนหน้าเนี่ย เดือนมิกานะ จะจัดวันไหนน่าจะหลังดูคร่าวๆหลังมหาวนาแล้วอ่ะ หลังแล้ว เดี๋ยว ถ้ามีทางไลน์อะไรก็จะไปแจ้งไปทางกลุ่มไลน์ต่างๆให้ทราบอีกทีนะ ไม่พลาดนะ ค่ายนี่นะ เข้าค่ายย่อยๆไว้ก่อน เดือนละครั้งท่านเองค่ายย่อยเนาะ แต่ค่ายใหญ่นี่ ไม่ใช่เดือนละครั้งนะปีหนึ่งเพราะค่ายก็เยอะ ตะเวนไปหลายที่ใช่ไหมนะโอ้เยอะแยะเลยนะ ตอนที่ผ่านมาก็ วันออกพรรษานะ สมมติก็ออกพรรษาไปแล้วเข้าพรรษา3 เดือนออกไปแล้ววันที่17ที่ผ่านมานะ แล้วก็มีการภาวนาสมณะ ภาวนาคือการเปิดโอกาส ให้บอกกล่าวติงเตือนกันได้นะ ได้เห็นได้ยินได้ ฟังมาอะไรเงี้ยนะ ก็จะได้แก้ไขปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆ ให้ด้วยความเมตตาเอ็นดูต่อกันเนี่ย นี่คือ ความหมายก็ว่าปวารณาปวารณา ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ ไม่ใช่เฉพาะนักบวชนะญาติโยมก็ภาวนาต่อกันได้ พ่อแม่ภาวนาต่อลูกลูกภาวนาต่อพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเนี่ยครอบครัวเนี่ยไม่ใช่ ไปอะไรนะ ว่า อะไรกันแบบว่า จัดหนักไปไม่ใช่นะต้องมีจิตพื้นฐานด้วยเมตตาเอ็นดูต่อกัน ไม่เอาเรื่องราวกัน ไม่ใช่กันนะ แบบนี้ มันก็ไม่อบอุ่น มันจะกลายเป็นอบอะไรก็ไม่รู้นะไฟที่มองไม่เห็นในใจเรา ก็มีอยู่เนาะ ไฟในเตาเนี่ยก็เห็นง่ายเนาะ ไฟไหม้ป่า ที่เคยได้ยินได้ฟังนะเขาว่าลูกเหล็กลูกไฟมันจะหล่นมาจากฟากฟ้าอากาศ คงเหมือนในยุคนี้เนาะ แล้วเนี่ยหล่นลงมาแต่ละวันแต่ละวันโอ้ไม่กี่ลูกไฟนะ คือแถวตะวันออกกลางนะ อิสราเอลเลบานอน อะไร เนี่ยหลายประเทศเนี่ยก็ลามไป อิหร่านบ้างอะไรบ้างนะ นี่คือไฟกัน ไฟแห่งสงคราม ถ้ามีไฟประเทศไทยถ้ามีไฟสงครามเรามันนั่ง เป็นสุขแบบนี้ได้ป่ะ ไม่ได้แล้วโอ้ไม่เป็นสุขแน่นอนนะ ต้องอพยพ เป็นแสนเป็นล้านคน ใครจะทนอยู่ได้นะ คู่เก่าก็ยังไม่จบ ยูเครนกับรัสเซีย คู่ใหม่ก่อขึ้นมาก็ยังไม่จบ แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาถล่มกันไปถล่มกันมา มันจะจบจะสิ้นเจรจากันไม่ได้เนาะ นี่คือ นะภัยสงคราม ภัยทางธรรมชาติก็มีนะไม่กี่วันเนี่ยนะที่อเมริกาใช่ไหม พายุเฮอริเคน มิลตันนี่แหละถล่มฟลอริดาโอ้โหจัดหนักมากเลย ถล่มแรงมากนะ เนี่ย ก็คือภัยภาคเหนือแล้วป่านนี้ ทางแถวแม่สายแถวเชียงรายโกยโคลนออกบ้านหมดยัง ก็ยังอีกนะ ทหารไปช่วยนะ ทหารไปช่วยโกยโคลนคนโอ้โหพามันแข็งนะว่าโกยไม่โกยยากโคลนนี่คือสึนามิโคลน ใหญ่น้ำท่วมอย่างเดียว นะ เดี๋ยวจะพูดถึงที่พระเจ้าตรัสไว้นะ ไม่ใช่พระเจ้าองค์สมณโคดมรูปเดียวนะ พระเจ้าองค์ก่อนก็กล่าวไว้ด้วยเพราะเราคงเคยได้ยิน เกี่ยวกับการไม่มีโรคอะไรกันเนี่ยนะ นำเสนอให้ฟัง จะรึกไว้ จากพระไตรปิฎกนะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆ ได้ตรัสคาถาไว้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บรรดาทางทั้งหลาย อันให้ถึงอมตะธรรม ทางมีองค์แปด เป็นทางเกษม บัดนี้คาถานี้กลายเป็นคาถาของปุถุชน วงเล็บ คนหนาคนกิเลสหนา ไปโดยลำดับ แม้นักบวชทั้งหลายภายนอกธรรมวินัยของตถาคต ผู้ไม่มีดวงตา ไม่รู้ความไม่มีโรค ไม่เห็นพระนิพพาน ก็เป็นเช่นนั้น ยังกล่าวคาถานี้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะเข้าใจว่า เมื่อร่างกายนี้ไม่มีโรค อะไรอะไรมิได้เบียดเบียน จึงมีความสุข แต่ที่แท้จริงแล้ว ตถาคต แสดงธรรมแก่เธอว่า ร่างกายนี้เป็นดังโรค เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นความลำบาก เป็นความเจ็บไข้ เธอจึงจะละความกำหนัดได้ ละความพอใจในรูปกายก็ได้ ละความพอใจในความรู้สึกก็ได้ ละความพอใจในความจำก็ได้ ละความพอใจในความคิดก็ได้ ละความพอใจในความรู้ก็ได้ ความไม่มีโรคนั้นคือข้อนี้ นิพพานนั้นคือข้อนี้ ถ้าเธอพึงรู้ความไม่มีโรคจะพึงเห็นนิพพานได้ จากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับหลวง เล่มที่13มาคันธยสูตร ข้อที่287ถึง290จะเห็นได้ว่าที่พระเจ้า พระองค์สมณโคดมด้วยนะที่องค์ปัจจุบันนี้กล่าวพระเจ้าองค์ก่อนนั้นก็กล่าวแบบนี้เช่นกันนะแต่ทุกวันนี้ คน รู้ไม่ละเอียดละออนะรู้ไม่ถึงความลึกซึ้ง คำว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งเนี่ย นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งไม่ใช่ความไม่มีโรคคือ โรคทางร่างกายอย่างเดียว นะ โรคทาง ที่เกิดทางร่างกายโรคหัวใจโรค ปากจมูก ตับปอดอะไรพวกนี้นะโรคฟันเนี่ยที่ยังแพงเป็นอยู่นะเนี่ยไม่ใช่โรคนี้อย่างเดียว คือ โรคกิเลสเนี่ยตัวร้ายที่สุด นะ เมื่อเห็นร่างกายนี้เป็นโรคแล้วมันจะไปละ ความกำหนัด ยินดีพอใจใน ขันธ์ร่างกายนี้จะจางคายออกไป นะกิเลสจะถูกจางคายไป โอ้ ร่างกายมันไม่เที่ยงเนาะแต่ก่อนมันก็ยัง ดีอยู่ ยังไปไหนไหนคล่องปลออยู่ในไปคล่องแคล่วเดินคล่องแคล่ว ไม่เจ็บตรงนั้นไม่ปวดตรงนี้ต่างๆเราคงไม่เจ็บป่วยมั้ง ที่ไหนได้ ร่างกายไม่เที่ยง นะ จะละหน่ายคลายในความยินดีพอใจใน กายขันธ์นี้ได้ รูปสวยรูปหล่อมันคงที่ไหมความสวยความงาม มันคงที่ไหมมันเที่ยงไหม ไม่เที่ยง แต่ก่อนหนังตึง เดี๋ยวนี้ ก็หย่อนแล้วนะเริ่มหย่อนเรื่อยๆแล้วนะ อย่างอื่นหย่อนหมดตึงอย่างเดียวคือหู นะ เนี่ยให้พิจารณาโดย การพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งคือ ดับกิเลสในใจเราเนี่ย ความโรคกิเลสทั้งหลายเนี่ย โลภโกรธหลงต่างๆนานานี่นะ ส่วนมากพวกที่ เดินพาเหรดเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยว่าความโลภเลยนะ ความอยากรวยรวย ชิตังเมโป้งรวย แต่ที่นี่ไม่เคยเทศแบบนี้นะ <laughs> แต่ที่อื่นไม่รู้เหมือนกันนะชิตังเมโป้งรวย ขอให้รวยขอให้รวยเนี่ย มันจะจนเราเนี่ย จะจนลงจนลงอะไรนี่มันไม่รวยนะ แต่ทำตัวจนเนี่ยนะ แต่จะรวยได้ นะไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยติดใบมุกหวยเบอร์อะไรพวกนี้นะ เหล้าบุหรี่ไอ้พวกนี้ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยทั้งนั้นแหละนะไม่จำเป็นต่อชีวิตเลยนะ มีแต่จะกินเงินเราดิ ไอ้ใบมุกทั้งหลายเลยเนี่ยนะ เนี่ยจะทำให้จน มือพารวย หวยพา จน มือทำแทบตาย ถูกหวย ผีหาซาตานมันกินหมด นี่คือความโรคกิเลสตัวเองไงเป็นต้นตอใช่ไหมเดี๋ยวแพงเนาะ โรคความโลภ <laughs> อยากได้เงินเร็วๆอย่างเงินอยากฟุกอยากจะเล่นหวยเล่นเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะอยากฟุกอยากได้รวยเร็วเนี่ย ได้เงินใช้เร็ว ฟุกกลับชิบหายไปเรื่อยนะ นิพพานเนี่ยเป็นสูงยิ่งไอ้โรคทางร่างกายโรคปอดโรคหัวใจโรคอะไร ถ้าตายเข้าเมนเผาไปแล้วมันยังถูกเผาถูกไฟเผาไปนะแต่โรคกิเลสนี่นะ มันติดไปชาติต่อไปได้นะ หรือว่า ไม่ใช่มัน ถูกไฟเผาแล้ว ไอ้โรคกิเลสความโลภความโกรธก็หลงมันถูกเผาไปด้วยไม่ใช่นะมันติดไปชาติหน้าได้ นะ นี่ก็กล่าวให้ฟังฉะนั้นความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งเนี่ย ลึกซึ้งมาก นะ ไปนะ พูดถึง ไฟสามกองเขาเรียกว่าไฟประไลกัน ไฟประไลกันไม่โลก ไม่โลกหรือไม่ โลกโลกคือโลกลูกนี้ กายาวานะคือกว้างศอกพร้อมสัญญาและใจเนี่ยโลกแต่คนเหมือนมันลูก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 นะ ไฟไหม้ใจเราคือ อัคคีอัคคิ จะว่าอัคคิภาษาบาลีอัคคิ ภาษาอังกฤษก็อัคคีนะก็คือไฟเนี่ยนะ ไฟราคะ ไฟโทสะไฟโมหะนี่ไฟฝังกอง ที่มันไหม้จิตใจคนทุกวันนี้คือไฟกิเลสนะ ลองฟังดูนะ พระเจ้าตรัสไว้ คนผู้เป็นข้าศึกกันในโลก ก็คือเป็นศัตรูกันเนี่ย เป็นข้าศึกเป็นศัตรูต่อกันเลยนะ คนผู้เป็นข้าศึกกันในโลก ย่อมปรารถนาว่า ขอให้ผู้เป็นข้าศึก พึงนอนเป็นทุกข์ เพราะคนผู้เป็นข้าศึกกัน ย่อมไม่ยินดีให้ข้าศึกอยู่สบาย คนผู้โกรธนี้ ถูกความโกรธครอบงำย่ำยีแล้ว แม้จะนอนบนบัลลังก์ อันลาดด้วยผ้าขนสัตว์ ลาดด้วยผ้าขาวเนื้ออ่อนนุ่ม มีหมอนหนุนศีรษะ และหนุนเท้าก็ตาม แต่ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมนอนเป็นทุกข์ นี่เจ้าแต่ชัดเจนมากนะ จากพระไตรปิฎก ฉบับหลวงเล่ม23โกธนสูตรข้อที่61ที่จะให้คนที่เป็นไม่ชอบกันไม่พอใจกันเนี่ยให้เขา นอนไปทุกข์เลยนะ ให้อย่าให้อยู่สุขสบายนะ โกรธเลยนะ แต่ตนเองเนี่ยนอนหลับหรือเปล่า ว่าได้คิดโกรธคิดแค้นคิดพยาบาทอาฆาตเขา ต่อให้นอนที่นอนอย่างดีนะอย่างที่เจ้าตรัสไว้นะนอนเป็นบัลลังก์บนเตียงต่างอย่างดีนะมีฟูกมีหมอนหนุนอย่างดี ก็ นอนเป็นทุกข์ โทษภัยของกิเลส ตัวร้ายนะตัวโกรธพระเจ้าให้มาดับไฟเนี่ย ไฟโทสะในจิตใจเรา ถ้าดับได้ก็พบกับ สุข อันวิเศษ นะสุขอย่างยิ่ง คือสุขนิพพาน นิพพานในเรื่องของกิเลสตัวโกรธเนี่ยดับไปเนี่ยได้นิพพานหนึ่งเรื่องแล้ว อีกนะฟังต่อไปอีก บุรุษ หรือสตรีก็ตาม เพื่อไม่ลำเอียงนะ พระเจ้ากล่าวถึงทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ บุรุษหรือสตรีก็ตามเป็นคนมักโกรธ มากด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจ โกรธเคืองพยาบาทมาร้ายทำความโกรธ ความร้ายขึงเครียด ตายไปถ้าเป็นมนุษย์ ตายไปถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดในภายหลัง จะเป็นคนผิวพรรณทราม แต่ผู้ใดเป็นคนไม่มักโกรธ ไม่มากด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่ามาก ก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธพยาบาทไม่มาดร้าย ทำความร้ายไม่ทำขึงเครียดให้ปรากฏ ตายไปถ้ามาเป็นมนุษย์จะเป็นคนหน้าเลื่อมใส นะ มี กิเลสความโกรธสุมรุมอย่างที่ใจนะ อาฆาตพยาบาทผูกโกรธเขานะ อยู่ที่เรา มีกิเลสกรรมตัวนี้นะสร้างกรรมไปโกรธไปแค้นคนนี้อะไร ตายไปเลยนะ ตายไป ถ้าเป็นมาเกิดใหม่นะ ตายในชาตินี้ไปเกิดใหม่เนี่ย ผิวพรรณทราม ขี้ริ้วขี้เรนะไม่สะไม่สวยเลยไม่หล่อเลยเนี่ย ขี้เรมากนะ มันมาจากกรรมที่เราทำไว้คือสร้างกิเลสความโกรธไว้มากสะสมไว้มากมันส่งผลออกมาทางรูปร่างหน้าตาด้วยนะไม่สะสวยไม่ ผิวพรรณไม่งามเนี่ย ขนาดถูกเขาว่าเพียงนิดเดียวนะ แต่พยายามถูกว่ามาก ถ้าถูกบางคนถูกเขาว่ามากผู้เจ้าว่า ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธพยาบาท ไม่มาดร้ายทำความไม่ทำความร้ายไม่ครึ้งเครียดให้ปรากฏนะ ตายไปถ้าเป็นมนุษย์ จะเป็นคน หน้าเลื่อมใส รูปร่างหน้าตาดีเนาะ รูปหล่อเลยนะ ผิวพรรณก็ดี เอายังไม่ทันตายนี่แหละนะ พิสูจน์ดูก็ได้ ใครอยากลองพิสูจน์ดู โยมอารมณ์ดีอยากลองพิสูจน์ไหม ยังไม่ทันตายเนี่ยยังมีลมหายใจอยู่นะ ลองไป โกรธไปเคืองใครต่อใครไว้โอ้รอบด้านรอบทิศเลยนะ แล้ว เราไปส่องกระจกดูนะ เอาก็จะส่องกระจกดูเงาตัวเอง หน้าตามันจะเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมนะ กลายเป็นยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพเลย เนี่ย แต่ยังไม่ทันตายเลยนะ มันจะหน้าตาจะเปลี่ยนไปเลยกับตอนที่ยังไม่โกรธกับตอนที่โกรธหลังนี้ มันขาดสติ เราไม่ค่อยมีสตังค์อยู่แล้วเนาะ มันขาดสติอีก ต้องควบคุมใจตัวเองให้ดี แค่เขาตะกิดตะเกาเล็กน้อยก็ขึ้นละขึ้นนี่คือว่านี่คือชาติแล้วนะ โกรธเกิดเนี่ยความเกิดแล้วเนี่ยเกิดในใจเนี่ย สัตว์นรกเกิดแล้วเนี่ย สัตว์โอปปาติกะเกิดนะ ยังไม่ทันไปเปลี่ยนร่างนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนร่างนะเห็นความเกิดความดับนะถ้าคำทำความดับไม่ได้นะไอ้ผีนรกมันก็ตายไปดับไป จิตเทวดาก็เกิดขึ้นมาแทนที่ เกิดใหม่ในร่างนี่แหละยังไม่ต้องเปลี่ยนร่างนะมันเกิดดับเกิดดับภายในใจนะในจิตวิญญาณนี่ ไม่ต้องรอตายเน่าเข้าโลงอะไร เปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นคนละคนได้นะแต่ก่อนเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหนะโอ้เดี๋ยวนี้โอ้ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วเป็นคนละคนเลยโอ้โหขนาดถูกเขาว่าแรงๆยังไม่โกรธเลยนะถูกเขาว่ามากไม่โกรธสบาย เหมือนเดินไปในที่ว่างนะ ไม่ใช่ก็ว่ามาโอ้อยู่ไกลว่าอยู่ไกลยังไม่ถูกเลยนะ ตัวตนมันใหญ่ไง <laughs> ตัวกิเลสมันใหญ่ไงเขาว่ามาทิศไหนไกลๆแค่ไหนไม่ถูกหมด ตัวอัตตาตัวตนของกิเลสมันใหญ่ไงถ้าว่างจากตัวตนก็ว่างไงไม่ถูกไม่ถูกเรา เหมือนไปที่ว่างเฉยๆนะ นี่ พระเจ้ายกตัวอย่างให้เห็นเนี่ย คราวนี้นะ พระเจ้าสอนให้ฆ่าอะไร ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่างๆเนี่ย ในอดีตเราก็เคยฆ่ามาเหมือนกันเนาะอาจจะเผลอ โมหะอวิชชาไปหลงฆ่า เอามาทำเป็นอาหารกินบ้างอะไรบ้าง ทั้งสามเหล่าทัพนะ มาเคยฆ่ามา ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศนะสามเหล่าทัพเนี่ยครบเครื่องเลยในอดีตนะ ก็เลิกมาแล้วนะ ฆ่าความโกรธเสียได้ จึงอยู่เป็นสุข นี่สุขโลกุตระนะ สุขวิเศษสุขโลกุตระ ใหญ่สุขโลกิยะนะ ฆ่าความโกรธเสียได้ จึงอยู่เป็นสุข ฆ่าความโกรธเสียได้จึงไม่เศร้าโศก พระอริยะเจ้าทั้งหลาย สรรเสริญการฆ่าความโกรธ ซึ่งมีรากเป็นพิษมียอดหวาน บุคคลไม่โกรธตอบแก่บุคคลผู้โกรธแล้วชื่อว่าย่อมชนะสงคราม อันบุคคลชนะได้ยาก เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสติสงบได้ ผู้นั้นชื่อว่าประพฤติประโยชน์ แก่ทั้งสองฝ่าย แก่ตน และแก่ผู้อื่น จากพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับหลวงเล่มที่15มัทควาสูตรที่1ข้อที่199อักโกสกะสูตรที่2ข้อที่633เนี่ย จะสอนให้ฆ่าอะไร ฆ่ากิเลส จะพบกับความสุขนะไม่ว่าราคะโทสะโมหะความโกรธอะไรเนี่ยฆ่ากิเลสในใจเราเนี่ยมันไม่เห็นมองไม่เห็นในตาเปล่าหรอกนะแต่มีอาการลิงคะนิมิตให้เรารู้ได้ นะ ก็เรียกว่าเป็นรูปอะแต่เป็นนามนะเป็นนามที่แปลงกายมาเป็นรูปให้รู้ ถึงสิ่งที่ถูกรู้ความโกรธเนี่ย เป็นตัวที่ถูกรู้ญาณหรือปัญญาเราเป็นนามเป็นตัวเข้าไปรู้อีกที เนี่ยดูรูปดูนามมันอาการลิงคะนิมิตให้เห็นอาการโกรธเป็นอย่างนี้นะเราจะดับตรงนี้ได้ฆ่ามันเสีย เป็นสุขด้วยไม่ได้บาปถ้าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยบาปแน่นอน ฆ่าถูกฝาถูกตัว เนาะอย่าไปฆ่าผิดฝาผิดตัวไปเที่ยวฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่างๆเนี่ยโอ้โหมันก็บาปเลย เนี่ยฆ่ากิเลสเนี่ย ได้นิพพานแน่นอน พบกับนิพพาน จิตที่สงบเย็นเนาะ เวลาโกรธขึ้นมามันสบายกว่ากันเยอะเลยเปล่า หรือว่ามันเร่าร้อนมันทุกข์ร้อนต่างๆเหมือนตกนรกอ่ะ ตกกระทะทองแดงอ่ะที่มันเดือดไปปุดขี้ขวาดรูปมาเป็นสื่อก็จิตใจเราเนี่ยลงนรกเนี่ยยังไม่ทันตายเนี่ยเห็นไหม โกรธมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้นแหละนะโกรธน้อยทุกข์น้อยโกรธมากทุกข์มาก ก็เห็นนรกในใจเรา นรกมันอยู่ใต้ดินนะ ถ้านรกอยู่ใต้ดินป่านนี้นะ กระทะทองแดงที่โยมบาลโยมทูต ที่อยู่ใต้ดินเนี่ยทะลุหมดแล้ว เขาเจาะน้ำมันลึกไปรู้กี่หมื่นฟุตนะ ทะลุเอากระทะทองแดงโยมบาลทะลุหมดแล้ว มันไม่มีไอ้นรกแบบนั้นใต้ดินไม่มีอยู่ในจิตในใจคนนี่แหละเนี่ยเห็นง่ายๆคือ ตอนเราโกรธเนี่ยแหละ เห็นภาพนรกปรากฏ เคยเป็นไม่เคยเป็น เคยเป็นอามาเคยเป็นกัน เคยลงนรกกัน เคยลงนรกอยู่ เนี่ยมาฆ่ากิเลสความโกรธได้ก็จะพบกับ จิตเป็นสุขพบกับนิพพาน นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งแบบนี้นะโดยเฉพาะเรื่องความกิเลสตัวโกรธอย่างเดียวนะเรื่องอื่นเนี่ยค่อยดับไปฆ่าตัดไปตัดไปตัดไปแต่เรื่องแต่เรื่อง จนกระทั่งถึงอรหันต์ อรหันต์ธรรมดาก่อน ถ้าอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โหเลิศยอดเลยใช่ไหมใครจะเทียมเท่าสูงสุดแล้ว ระดับอรหันตะสัมพุทธเจ้าเป็นพระเจ้าเนาะโอ้สุดยอดเลยเอาสามารถเอาคำสอนมาสอนพวกเราได้ โปรดญาติโยมให้ ปฏิบัติตามได้ เหลือบดูเวลา เวลาก็หมดซะแล้ว วันนี้นะ โครงการเข้าวัดฟังธรรมแล้วก็เข้าค่าย แพทย์วิถีธรรมย่อยด้วยนะ ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เจริญธรรม